ฮัลโหล เฮ็ดหยังกิน
ว้ายผัดกะเพราแล้ว
วายก็แซ่บแล้วเนาะ
หมดอย่างนั้นแล้วเว้ย
เฮ้ย จวดจาดนำกัน ลูกชายไปไสก่อนมื้อนี้
<laughs> พูดแล้วไปเก็บ
ฮอดแล้วบัดนี้เนาะ
บ้านแซมโลก
โอ้ เอาทรายกาแล็กซี่ติ
ว้าย ถือเลขงวดนี้ซื้อโทรทัศน์น้อยอยู่
โอ้
เบิ่งบักเขาใต้ศก
เรื่องในโทรศัพท์ก็ได้พวกมึง
ได้อยู่
อายุว่าสิเอาให้
บ่เฮ็ดบ่เป็น
เปิด เปิดเบิ่ง
เฮ็ดบ่เป็น <laughs> เฮ็ดบ่เป็น
อืม
บ่ได้หรอก หลายหม่องกดหลายหม่องเคลียร์ก็
เดี๋ยวสิบอกวิธี
โทรทัศน์ บ่ได้มีหลายหม่องนี่ เปิดตับ ใช้รีโมทกดเลย
เดี๋ยวสิพา ไปไหว้พระไปโยมมื้อ
เนี่ยคือ โค้งไปทางผลทางโค้งมะขามหวาน
โอ้
เอามะขามหวานน้ำ ที่แดงมา กิน
ผู้ใดโทรมาวะ
มะขามมันไม่น่าว่า
อืม
ของเอเร่อยู่บ้านนี้แดง
ไม่หยัง
อยู่บ้านนี้แดงบ่มีผู้แก่
โอ้
มันหาคนแก่อยู่ซั่น เอามาส่งบอกว่าเอามาส่งกูพี่ โลละโลละ
โอ้
เอามาเลย มันรู้จักบอลอยู่
เจ้าว่าปวดหลังสิ
เออ มันรู้จักบอลอยู่ซื่อดอก มาว่ารับบ้านงานนี่
เอ้ย อ่ะ
บาดนี้
คุยกับลูกชายมึงดู
โอ้
เดี๋ยวเรา
โอ้
ฮอดแล้วบ่ถามมึงดู
เอามา
บ่รับว่ะโทรไปมื้อเช้า
เออเนาะ นั่นทนยังเต็มถุงอยู่
เออว่าไง
อ่า
อ้าว ฮัลโหลแม่
ฮัลโหล
เออว่าไงว่าไง
ฮอดแล้วบ่
มาทำงานแล้ว
โอ
โอ้
้
เข้างานแล้วโอ้โห
งานหลายอยู่ว่ะ
โอ้ยเอเล่
เอ้ยแจ๋วแจ๋ว
โอ้เอเลยมีคน
ดีดีดีเดี๋ยวแค่นี้เด้อโอ้วุ่น
มี
โอ
วุ่นวุ่นอยู่นี่น้อย
โอเคโอเคบุกบุก
เบิ่งในรูปเบิ่งในรูปเบิ่งในรูปให้
เออเอออัปเดตมาเรื่อยๆเด้ออัปเดตมาเบิ่งแหน่ โอ
ฮะ
อัปเดตมาเบิ่งแหน่ว่ารูป
อันนี้ในรูปก็เบิ่งมา
โอเคโอเคแต่ว่าเตียคิดฮอดว่าเตียเหงานี่
ไปก่อนไปก่อน เออ อ่าอ่าอ่า
<laughs> โอเค
ยามมาเอารถมาใส่เอาผู้มีแต่แนว
เออเออเออ
ดีๆทั้งนั้นเลย
เอาเดี๋ยวอาจจะได้ไปฮับมื้อกลับ
เออเออโอเคโอเคแค่นี้ละ
โอเค นั่น เอา อันบ่เมานี่มันได้การรถเตีย
เนี่ย มันเมาเลย
โอ้ยแล้วเลยคันเมา
แอร์แล้วเนี่ย
จอกหนึ่งไม่ยังก็
พอลำบากยากแก่ใจ
นั่นเอาไล่ไป จอกสอง
หูสั้นทีวี
อืม จอกสามมัน
จอกสามเห็นเมียตัวแมงมี
นั่น เป็นจั่งซั้นตัวคันเมา
จอกสี่จอกห้าเห็นป้าว่าแม่นเมีย
อืม
จอกหกฝนตกแดดออก
อืม
จอกเจ็ดแดดออกว่าเป็นฝน
ไง
จอกแปด หูลาตามนเนี่ยบัดนี้
อืม
เขาชอบว่าร้องเป็นเพลงนี่
อืม
จอกหนึ่งกับหูสันตองลอง จอกสองหูสันตีลี
จอกสองหูสั้นทีลี
จอกสามเมียนเมียตรงยังตี จอกสี่จอกห้าเห็นป้าว่าเป็นเมีย
นั่น
จอกหกฝนตกแดดออก
จอกหกไป
จอกเจ็ดแดดออกว่าเป็นฝนจอกแปดหูลาตามน
จอกสิบเลยมัน
จอก ว่าได้ บ่จบเพลงนี่
อืม
เอาว่าเว้าเป็นธรรมดานี่จบฮอดจอก12 จอกหนึ่งพอลำบากยากแก่ใจ
นั่น
จอกสองลองชิมดูพอให้รู้ความหวาน
เออ
จอกสามเห็นทางพอริบหรี่
นั่น
จอกสี่รู้ก็ถามไม่รู้ก็ถาม จอกห้าหน้าขึงตาขวาง
เริ่มเมาสิ
เริ่มเมาเริ่มจะเป็นนักเลง
อืม
จอกหกยกเท้ายงยางเดินตามทางหนามยอกไม่ถอย
อืม
เมาแล้ว ถกขาบัดจำบัดสูงแล้วเมา
อืม ได้ที่แล้วสิ
เพราะป่านว่าเหยียบน้ำ
โอ้
ถกขา จอกเก็ตพูดลวนลามจุ้ยจี้
อืม
เขาไม่ฟังก็พูด
ตอนแรกสิ
จอกแปดฟ้อนตากแดดคิดว่าฝนตกริน แดดเผาหัวจะตายก็ ยังฟ้อนยังเต้นอยู่
อืม
คิดว่ามันบด ไม่ใช่ ตัวเองเมา
โอ้
จอกเก้าเข้าอยู่เล่าทั้งระบาดก็ขาย
เจ้าแล้วมัน
เราเมิด เจ้าขายเขาแล้ววัน
มาเด้อสิ
มาไปจะได้เขา ทั้งระบาด นั่น เป็นยังไงพอ จอกสิบ หยิบโน่นหยิบนี่เป็นนี่ท่านผู้มีแล้ว ว่าแต่เหลียว เห็นเขา ถือเงินเนี่ย
อืม
เด็กน้อยก็ตามกูบาป
อืม
เฮ้ยยืมไม่น่าแรงจะเอาให้ดอกบ่
นั่น หัวน้อยหัว ดำหัวงอกยืมหมดสิ
ลองมึงดูบัดนี้ อ้าว บัดเพิ่นช่วงเราจะมาเจ้าลิงเนี่ยบัด
มาเว้ยผัดกะเพรา หม้อไฟ สมุนไพรทั้งนั้นเลยเตี้ย
ว้ายสุดยอดแล้วเฮ้ย
พูด
ผักต้ม
พูด
ผักต้มในลำไส้
เฮ้ยหอมลืมนะกะ นะ จวดจ้าดนำกัน
ลองดูแล้วท่านเอ้ย
ประเพณีไทยเมื่อสมัยครั้งเก่าก่อน เล่นแอบซ่อน ลูกช่วงพวงมาลัย เจอกันวันนี้สุขใจอ่ะใช่ไหมสบายดีหรือบอกมาเฮ้อ
บอกว่า ห่างเธอแล้วจะเหงาอุราร้องลำดีกว่าร้องเพลงดีกว่าวันนี้สุขใจ
นั่น วันนี้สุขใจแท้
เออนี่ละนะที่พาให้สุขใจ อยากจะมีคู่ไว้
อยากจะมีคู่ไว้จูนจูน
แต่ไม่รู้อยู่ไหน หมอก็มาทายทักว่าคู่รักกำลังอบรม
นั่น มีตาอยู่ที่ไหน
มีไฟหน้ามีตามีจมูกมีตามีจมูกหมอทายไม่ถูกมีจมูกอยู่ใต้ตา
มีอะไรบอกมา นั่น
ตรง
พวก
ต่อเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลา
ตรงตรง
ตรงเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลา เราเกิดมาเป็นคนก็ต้องมันฝึกตนให้ตรงเวลาวันคืนไม่ค่อยช้าวันเวลาไม่เคยค่อยกัน ไอ้ไก่มันลี
<laughs>
อาม่าวะ ดีแม่มันอย่างอย่างว่า
โอ้
มันสดชื่นรื่นเริงลีมันว่า
เอา
ว้า
น้ำมวนสิ
หมด ตบมือใส่เพิ่นสิใส่เพิ่นร้องเพลง
เอ้ย นั่นดักเงินคืน
หมด ใจอยู่เลาะหน้าบ้านแม่
ย่าง ย่างดากวิทย์แล้วอ่ะ โอ้ยาย
ครับครับครับ
เท่าแก่ไก่เห็นไหมเราเอิ้นข่อย
พูดเนี่ยมันก็ได้เป็นคือละวายหลี
ไปไหนมาเท่าแก่ไก่วันนี้
ได้เลย สมเล่า ทรงพรให้ประสบโชคอยู่ ลีลีลี
โอ้เสียดายไม่ได้ <coughs> ไป ส่งแล้ว
โอ้ยไปอยู่ไกลพุ่นเลยสระบุรีพุ่นมัน
โอ้
ไปตายเงิน หลายๆเอามาปั่นผู้บ่มีเนี่ยก็พอให้เอาไปขุดขี้ดินถิ่นที่มัน เอาไปฝังขี้ดินได้โอ้ยเอา
ความซื่อสัตย์เป็นยังไงบ้าง
เป็นสมบัติของคนดี
นั่น ถ้าดูสิทุกคนย่อมมี
ต้องดูสิทุกคนก็มีหัวใจ เกิดเป็นคนถ้าหากไม่เกรงใจใคร
นั่น
คนนั้นใช้ไร้คุณธรรมประจำตน
นั่น
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
อืม
ต้องดู หากว่าใครไม่มีแม่
ชาตินี้เอาดีไม่ได้
เอาดีไม่ได้ มีความรู้ตัวหัว
ความรู้ท่วมหัว
เอาตัวไม่รอดผมไผ่
ตัวไม่รอดผมไผ่ โคตร
คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ย
โกงแล้วใคร โอ้ดีใจน้ำ พ่อเลี้ยงเพิ่นอยู่ เห็นว่าคันว่ากินเหล้านี่
เนี่ย
สิ่งดีๆจะเข้ามาพอ
ได้ แน่นอน
สุราเนาะ
สุ
ท่านเพิ่นสิบัญญัติไว้หรือ
พระพุทธองค์
ในศีลห้า
ทรงบัญญัติไว้ว่า
หนึ่งในห้าเนาะเจ้าขึ้นเอาไหม
หนึ่งในหา เอาไว้สุดท้าย ของบ่ดีอย่ามาไว้ข้างหน้า
น้ำปลา
เอาไปไว้หลังเลยไว้เคลียร์ไปไว้ทั้งหลังรถของไม่ดี
แยกขึ้นหลังเลยติ
เออ อันสุราเมลัยใครเสพติด
นั่น
พาชีวิตมืดมนจนอับเฉา
สุดยอด
ก็ยัง ข้อที่หนึ่งนั้นย่อมเสียทรัพย์ของตนพลวัดวาย ข้อที่สองอาจตายด้วยทะเลาะเพราะความเมา
อืม
ข้อที่สาม อาจได้ติดโรคภัยไข้เจ็บ
โอ้ โอ้มีแต่แนวคล่องๆเนาะ สุรา
ติดโรคภัยโรคาพยาธิอันที่สี่ถูกตำหนิคนนินทาหน้าอับเฉา คนที่ห้าน่าเบื่อเวลาเมา
นั่นโอ้ยแม่น ถึก
โอ้ยเวลามัน
เป็นอ้อยเยาะแอะแยะ สกปรกพร้อม
โอ้ย ว้าว
อืม ยังมาข่อยบ่เมาจักเทื่อข่อย
ว่าดีแล้วผู้รู้แจ้ง
อืม
ผู้รู้แจ้ง
เพราะว่ากำกาเนี่ยข่อยเศร้าแล้ว
หนีไปเลย โอ้ยกูก็ ตั้งแต่ปีเท่าไรเริ่มกินเหล้าเนาะ ตั้งแต่ปีโอ้ 08เด้อ08 09
ม่วน ม่วนไปเรื่อยที่เจ้าก็ได้ โอ้
ลืมทุกข์แล้ว
เฮ้ยยังสิทุกข์ยังกระโดด
บาดทุกข์คักๆจะมาเจ้าลิง
นั่น
นี่
ซอยได้บ่บัด
อัน
สมมวนน้ำกันซอยได้บ่บัด
ลองเมืองแล้ว ว่าเหยียบหอดห้อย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 จันทืนนั่นนี่
เว้ย
เขาหลีก
หลีกใช่ไหมสู้ว่าติ
หนีหนีหรอ
นั่นเห็นบ่
ใกล้แล้วก็
โอ้
เป็นยังสั้นไงยังวะ
บัดนี้จังหูเมือเนาะ
เพื่อเมื่อโอ้ยมันพอแห้งแล้วตาฝ้าฟาง
เมิดเมิด เมิดแห้งแล้ว
หมด สภาพการ
ฮะ แซ่บแซ่บนำกันพุ่น โอ้ยพุ่นอ่ะ
แม่
ผัดกะเพราเอาไข่ดาวอีกป่ะ
โอ้ย
เอาดาวหรือเจียว
มันจะดาวแล้ว
ดาวดีกว่าเนาะ
ดาวดีกว่า
มา บัดที่นี่เอาท่าแม่
อย่าลืม
นั่น
กดไลค์กดแชร์กดซับให้ได้เด้อ